สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ ตอนนี้หมอมาที่ไร่ GB นะคะ จากที่พักของหมอเนี่ยขับต่อมาที่ไร่ GB อีกสักประมาณแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แต่เป็นทางขึ้นเขามันก็จะชันหน่อยนะคะ แล้วพอมาจอดรถเอาไว้แล้วตัวเราต้องเดินขึ้นมาเองค่ะ ก็ อย่า แบกตัวเดินขึ้นมาเหนื่อยค่ะ แต่ขึ้นมาแล้วก็คุ้ม โอ้ดูดิคะ ดูไร่ดอกไม้ดิคะสวนดอกไม้ มีกังหันด้วยใหญ่ๆ ไม่รู้เพื่อนมองเห็นกันหรือเปล่า อากาศดีค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกเลย เป็นอากาศดีสดชื่น ไม่ร้อนแล้วก็ไม่มีฝนนะคะ แล้วก็ถือว่าได้ออกกำลังกายคุ้มเลยนาฬิกาหมอจับนี่โอ้โห เดินวันนี้เยอะมากเลย ถึงเราจะนั่งรถมาไกลจากกรุงเทพนะคะ ตั้ง ห้าหก ชั่วโมง แต่การที่เรามันได้เดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยเดินขึ้นเขาเดินนู่นดูนดูนี่ คุ้มค่ะ ได้ได้ออกกำลังกายหัวใจก็เต้นเป็นการเหมือนกับไม่ต้องออกกำลังกายในห้องยิมอะไรอย่างเงี้ยน่าเบื่อเบื่อมาอยู่กับสวนดอกไม้ เดินขึ้นเขาลงเขานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันนะคะ แล้วหาโอกาสมาเที่ยวกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ